พม.ขอนแก่น ดูแลกลุ่มคนเปราะบาง ประกอบด้วย เด็กและเยาวชน คนพิการ ผู้สูงอายุ สตรี และครอบครัว คนไร้ที่พึ่ง และผู้ประสบปัญหาทางสังคม เน้นดูแลสนับสนุนสวัสดิการในเชิงปัจเจกบุคคล และการพัฒนากลุ่ม องค์กร เครือข่าย ให้มีศักยภาพ พร้อมทั้งบูรณาการเครือข่ายทุกภาคส่วน ตอบโจทย์การทำงานเพื่อสังคม นอกจากโครงการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดแล้ว ยังให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชน รวมถึงการให้การดูแลส่งต่อเด็กที่ได้รับความเดือดร้อน เพื่อรับการคุ้มครองในสถานสงเคราะห์ ส่วนในยามวิกฤตโรคระบาดในปัจจุบัน มุ่งเน้นการดูแลเด็กที่ได้รับความลำบาก อันเนื่องมาจากผลกระทบจากโรคระบาดโควิด โดยการเร่งสำรวจข้อมูลเด็กกลุ่มนี้ เพื่อวางแผนการดูแลให้เหมาะสมกับเด็กทันสถานการณ์ จังหวัดขอนแก่นมีจำนวนผู้สูงอายุมากขึ้น พม.ให้การช่วยเหลือด้านปัจเจกบุคคล เช่น ช่วยเหลือเงินสงเคราะห์ การซ่อมแซมและปรับสภาพที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุ และการพัฒนาศักยภาพกลุ่มผู้สูงอายุ ทั้งทางร่างกายและจิตใจ พม.ให้ความสำคัญกับคนพิการ ซึ่งจะให้ความช่วยเหลือในด้านต่างๆ โดยเจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่อย่างต่อเนื่อง เพื่อช่วยเหลือเป็นเงินสงเคราะห์รายบุคคล เงินกู้เพื่อประกอบอาชีพ อีกทั้งพม.ยังได้จัดสรรงบประมาณ เพื่อปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้กับคนพิการ โดยประสานงานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างต่อเนื่อง พม.ให้ความสำคัญกับกลุ่มสตรีตลอด ด้วยการพัฒนาศักยภาพกลุ่มสตรี และช่วยเหลือสมาชิกในครอบครัวที่ประสบปัญหาจากความรุนแรงในครอบครัว และการว่างงาน ขาดรายได้ พม.ขอนแก่นจึงมีแผนที่จะช่วยเหลือกลุ่มสตรีและแม่เลี้ยงเดี่ยว เพื่อฟื้นฟูให้พวกเขาสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้ คนเร่ร่อนไร้ที่พึ่ง เป็นกลุ่มบุคคลที่ใช้ชีวิตได้อย่างยากลำบากมากขึ้น ท่ามกลางภาวะวิกฤต ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง จังหวัดขอนแก่น เคร่งครัดในการดูแลคนไร้ที่พึ่งที่เข้ามาใช้บริการ พร้อมทั้งวางแผนส่งต่ออย่างครอบคลุม และในสภาวะวิกฤตโรคระบาดเช่นนี้ ศูนย์ไร้ที่พึ่งก็ยังมีงบประมาณจัดสรรในการช่วยเหลือคนเร่ร่อนและคนไร้ที่พึ่งอีกด้วย